ป้าอ้นขอเก็บ กอนี้เป็นกอสุดท้ายส่งท้ายปีนี้นะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนไปเก็บคะน้าทะเลรอบสุดท้ายของปี 2022 ค่ะ ฝนเพิ่งหยุดตกไปหมาดๆ ป้าอ้นก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะคะ ถ้าภาพวิดีโอของป้าอ้นออกมาวันนี้เป็นแนววินเทจค่ะ มาถึงก็เจอเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเก็บกอนี้ก่อนเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเอายอดนี้ ขอให้แดดส่องมาเนอะ <laughs> อยากได้รูปที่บรรยากาศท้องฟ้าสีฟ้าสวยๆ ตอนนี้ก็ออกแนวมืดแล้วนะคะเนี่ย กอนี้ใหญ่มากค่ะ แล้วก็แดดมาพอดีค่ะ เดี๋ยวป้าอ้น รีบเก็บก่อนที่แดดจะไปนะคะ กอนี้ใหญ่แล้วก็เก็บได้หลายยอดอยู่ค่ะ และยอดอ่อนๆ เดี๋ยวป้าอ้นหายอดอวบๆใหญ่ๆ ได้สองยอดเลยค่ะ ดูอีกยอดหนึ่ง แดดจ้าอย่าเพิ่งไปนะคะ ให้ป้าอ้นได้อีกสักยอดหนึ่งก่อน เอ้ย เจออีกสักยอดหนึ่งนะ ก่อนไปหากออื่น <laughs> ยอดนี้ได้แค่สองยอดเองค่ะ แต่ก็อวบมากค่ะ ดูค่ะ แดดมาทักทายแล้วก็จากฉันไปอีกแล้วค่ะ โอ้ยมีดป้าอ้นลืมรับมา สวย เจอรุ่นเบบี้เพิ่งโผล่อย่างสวยเลย ตัดเอาแต่ยอดงามๆ งามบ่จ๊ะ งามบ่เหลา อีกสักยอดหนึ่ง อันนี้สวย สวยงามตามท้องเรื่อง เอา เดินไปเดินมาได้มาเจอยอดรุ่นหน่อไม้ฝรั่งรุ่นเบบี้โผล่ออกมาเฉยเลยค่ะ มันเพิ่งโผล่ยอดหินมานะคะ อันนี้กินได้ค่ะ แต่ก็เหมือนเคยนะคะ เราอย่าไปตัดให้มันหมดให้มัน เหลือติดบ้าง นี่ค่ะ เจออีกแล้วค่ะ แต่ป้าอ้นไม่แน่ใจว่าเป็นฝีมือคนหรือว่าฝีมือธรรมชาตินะคะ แค่ฝนตกค่ะทุกคน เอ้า พยากรณ์อากาศว่าฝนไม่มา เอ้า จะได้ไหมเนี่ยคะน้าทะเลวันนี้ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าธรรมชาติกลบหรือว่าคนกลบนะคะ อันนี้ถ้าเป็นคนกลบป้าอ้นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะป้าอ้นโกยออก ป้าอ้นขอขโมยสักก้านสองก้านนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ป้าอ้นยังไม่เคยชิมค่ะ แต่เขาบอกว่าอร่อย ป้าอ้นอ่านเจอในเน็ตนะคะ เขาบอกว่าถ้าคนที่ปลูก ให้เอาปี๊บหรือเอาถังครอบไว้ก็จะได้ต้นขาวๆอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาเอาหินกลบ น่าจะเป็นคนหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวป้าอ้นกลบให้คืนแล้วกันนะคะป้าอ้นขอกอนี้ป้าอ้นขอแค่นี้ค่ะ เพราะว่าฝนตกสงสัยจะได้กลับบ้านแล้วมั้งนี่นะ โอ้ยคุณหลอกดาวอะสั้น ดูค่ะ ลูกนกเปียกน้ำเลยค่ะ พี่พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ฝนจะหยุดตกแล้วนะคะหลังจากที่ป้าอ้นเดินออกมาค่ะ แล้วมันมาจากทางใดล่ะบัดที่นี่โอ้ยครั้งแรกนะคะ เปียกฝนเนี่ยไม่ได้ชุดกันฝนมาปกติมันจะแม่นมากนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ออกมาวันนี้หรือว่าจะออกมาวันหลังยังไงก็ต้องออกมาเก็บค่ะ ชะดา เราอย่าให้อะไรมาเป็นอุปสรรคของเราค่ะ เช้าวันใหม่อากาศสดใสกว่าเดิม เพิ่มเติมคือนี่ค่ะ ยอดคะน้าอ่อนๆ สวยๆ ริมทะเล หาแต่ยอดขาวๆนะคะ รอบนี้ อีกยอดหนึ่งค่ะ เจออีกแล้วค่ะ ยังงาม สวยงามป้าอ้นบรรจงเด็ดมาก ดูค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นเอาก้านนี้อีกก้านหนึ่ง อุ้ยดูอย่างอ่อนสวยเลยค่ะ เก็บเล็กผสมน้อยไปนะคะ หุยดูค่ะทุกคนสวยมากค่ะ ละออจะนับจะน้อยนะไม่เอาบางโปน เก็บคะน้าทะเลรอบสุดท้ายของปีนี้คือแบบว่าดีต่อใจค่ะ กลุ่มนี้มีเยอะมาก ตัดอย่าให้โดน <laughs> ระวังอย่าให้โดนรากมัน หูดูค่ะมีแต่ยอดอ่อนๆ ขาวๆ แต่ก็ถือว่ารอบนี้โชคดีที่ยังมีก้านอ่อนๆขาวๆให้ป้าอ้นได้เก็บ เนี่ยค่ะเพราะว่าไม่ใช่ต้นอ่อนๆทุกต้นเราจะมีก้านขาวๆให้เก็บนะคะดูค่ะ อันนี้ ก้านจะไม่ยาวค่ะ ดูค่ะ ดงคะน้าทะเลของแท้ค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นจะหาเก็บยอดขาวๆอ่อนๆอีกสักกระติดนึงเดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะคะ อ่อนๆอีกแล้ว ต้องระวังไม่ให้โดนรากมันค่ะ นี่ขนาดนี้ยังได้อันเล็กมาด้วย นี่ค่ะ ผักอย่างอื่นอาจจะตัดอาจจะหักให้ฟินได้นะคะแต่คะน้าทะเลป้าอ้นต้องขออภัยด้วยนะคะ ป้าอ้นทุกคนก็เห็นว่ามันสวยนะคะเราก็อยากให้เขาอยู่กับเราไปนานๆ เก็บต่อ ผสมเล็กผสมน้อยก็อย่างวะ อีกสักก้านหนึ่งสิป้าอ้น นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นขอเก็บ กอนี้เป็นกอสุดท้ายส่งท้ายปีนี้นะคะ อ่อนสวย กอนี้จะมีหลายต้นค่ะ อันนี้คือต้นหนึ่งอันนี้คือต้นหนึ่ง ป้าอ้นแยกเก็บ เดี๋ยวรอฟินอีกทีปีหน้านะคะ เอาอีกสักใบหนึ่งแนะป้าอ้น เดี๋ยวจะนอนบ้านหลับนี่ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปผัดหมูน้ำมันหอยกันค่ะ สวย ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และคำแนะนำดีๆ ที่ให้ป้าอ้นนำไปปรับปรุงแก้ไข ให้ป้าอ้นได้ทำคลิปดีๆขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ